เป็นลูกสาวคนสวยของคุณพ่อสมรักษ์ คำสิงห์นั่นเองนะคะก็เป็นตัวแทนผู้เข้าประกวดมิสทีนค่ะมาร่วมแสดงความยินดี
ค่ะ
พร้อมกับเปิดใจเรื่องงานที่คุณพ่อสมรักนะคะ เห็นบอกว่าไม่ยอมนะถ้าให้น้องเนี่ยจะไปประกวดนางงามเวทีที่มันรุ่นใหญ่กว่านี้จะเป็นเพราะอะไร
ค่ะ
รวมไปถึงข่าวคราวที่ว่ามีนักบอลมาจีบเนี่ยจริงหรือเปล่าไปฟังน้องกันเลยค่ะ
อ๋อน้องเบสน่ารักเนาะค่ะ แล้วอายุยังน้อยอนาคตจะประกวดนางงามบ้างไหมคะ
คุณพ่อยังไม่ให้สิคะเพราะว่าเวทีอื่นๆเนี่ยก็คือจะเริ่มใส่ชุดว่ายน้ำแล้วใส่โชว์แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณพ่อยังไม่ให้ค่ะ
อืม ค่ะ อันนี้คือกฎเหล็กของคุณพ่อเลย
ใช่ค่ะจะไปเวทีไหนก็คือเวทีนั้นห้ามโป๊ห้ามใส่ชุดว่ายน้ำ
อ๋อเอาจริงๆนักฟุตบอลมาจีบน้องเบสบ้างไหมคะ
ก็มีบ้างค่ะมันเป็นเรื่องธรรมดาเพราะว่าเราไปบ่อยเนาะ
ผ่านคุณพ่อไหมคุณพ่อเป็นนักมวยนะ
จริงๆหนูว่านะเป็นนักฟุตบอลก็ยังง่ายกว่าเป็นนักมวยเพราะว่าถ้านักมวยมาจีบก็คือพ่อเราเป็นนักมวยอยู่แล้วอันนี้จะยากแต่ถ้าเป็นนักบอลเนี่ยคุณพ่อเขาก็จะเปิดใจมากกว่าเพราะว่ามันคนละสายกีฬากัน
น้องเบสบอกเอาไว้แบบว่าตัดสิทธิ์นักมวยเลยหรือเปล่า
อืม อ๋อนะคะก็ว่ากันไปนะคะ
ค่ะ